สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาเที่ยววัดพม่าใจกลางเมืองเชียงใหม่ มาเชียงใหม่ไม่ต้องไปพม่า ก็ถึงพม่าเสพศิลปะพม่าได้เช่นกันนะครับ อาจารย์คมครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ในขณะนี้เราก็ตั้ง <coughs> นั่งคุยกันอยู่ที่ลานวัดมหาวันนะ
ครับ
ถนนท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
นะซึ่งวัดมหาวันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ว่าได้สร้างมายาวนานไม่ต่ำกว่า200 ปีแล้ว
ครับ
นะ ประวัติคร่าวๆพอที่จะสืบทราบมานะ ไม่ต่ำกว่า200 ปีแล้วนะซึ่งเมืองเชียงใหม่สมัยก่อนมันก็ยังไม่ใช่ประเทศไทยนะ ถ้าย้อนไปสมัยก่อนมันยังไม่มีประเทศ
ยาวพอ
มัน
คือนี่เป็น
เป็นเมืองใครเมืองมันอะ
เมืองเชียงใหม่กำแพงเพชรสุโขทัยไม่ใช่ประเทศไทยนะครับในอดีต
ไม่ใช่สมัยนั้นยังไม่มีประเทศ
ครับ
มันเป็นเมืองแต่ละเมือง
ครับ
แล้วแต่ละเมืองเขาก็อยู่กันอย่างเป็นอิสระหรือว่าเอกเทศ
ครับ
นะมีกษัตริย์หรือว่ามีเจ้าเมืองของเขาเองซึ่ง นับตั้งแต่ <coughs> ลำปางลำพูนแพร่น่านขึ้นมานะก็เป็นแต่ละเมืองละเมือง
ครับ
เชียงใหม่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งเช่นกัน
ครับ
ซึ่งก็ได้มีเจ้าเมือง เดิมนะคือกษัตริย์จากนั้นมาก็กลายเป็นเจ้าเมืองนะกลายเป็นเจ้าเมืองก็ปกครองกันมาสืบสานกันมาเชียงใหม่นี่ก็ราชวงศ์มังราย
ครับ
หรือพ่อขุนเมงรายเนี่ยเป็นผู้มาสร้างขึ้น
ครับ
เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วจากนั้นมาก็มี ก <coughs> ษัตริย์สืบสานสันตติวงศ์ปกครองกันเรื่อยมา แล้วก็ <coughs> ได้เสียอำนาจแก่พม่า ถูกพม่าปกครองเรียกว่าเป็นเมืองประเทศสลาดหรือว่าเมืองขึ้นของพม่าอยู่เกือบ200 ปีหรือประมาณ200 ปี มาจนถึง เจ้ากวิละ เจ้ากวิละ สามารถกอบกู้เอกราชคืนจากพม่าได้
ครับ
แล้วก็ได้มีการสร้างวัดมหาวันนี้ขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2338
ตอนพม่ามายึดครองเชียงใหม่มีการสร้างวัดพม่าไว้ไม่น้อย
นะ ใช่ใช่มีหลายวัดที่พม่าเข้ามาสร้างสมัยนั้นมันก็ยังว่านะ
ครับ
มันจะว่ากันไปแล้ว <coughs> มันก็ไม่เชิงเป็นศัตรูกันทั้งหมดอ่ะ
ครับ
บรรดาราษฎรเนี่ยเขาก็ยังทำมาหากินร่วมกันอยู่ยังค้าขายร่วมกันอยู่
ครับ
ซึ่งในการรบเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกษัตริย์ต่อกษัตริย์นะ มันไม่ใช่เรื่องของราษฎรหรือว่าเป็นเรื่องของทวยราษฎร์รบกันไม่ใช่นะ
ครับ
ส่วนมากกษัตริย์กับกษัตริย์เจ้าเมืองกับเจ้าเมือง เขาลุกลานกันหรือว่าเขามี <coughs> เป็นอริกันหรือว่าเขาแค้นเคืองกัน มันเป็นเรื่องของชนชั้นผู้นำ นะที่เขาเป็นศัตรูกัน
ครับ
แต่ว่าราษฎรเนี่ยส่วนมากเขาก็ยังไปมาหาสู่กันปกติ
ครับ
ฉะนั้นก็จึงมีคนพม่าเนี่ยเข้ามาอยู่ที่เชียงใหม่ก็ค่อนข้างมาก
ครับ
นะเข้ามาทำมาหากินหรือว่ามามีครอบครัวเป็นเรื่องธรรมดาเป็นอย่างนั้น <coughs> แล้วก็เผอิญว่าเป็นชาวพุทธด้วยกันพม่าเขาก็เป็นพุทธ ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเขามีฐานะดีเขาก็มักจะสร้างวัดวาอารามไว้
ครับ
นะและเมื่อเขาสร้างมันก็ต้องเป็นศิลปะแบบของเขา
ครับ
นะ ที่ว่าเป็นวัดของพม่าจริงๆเหมือนจะเป็นวัดกู่เต้า
วัดกู่เต้า
วัดกู่เต้า
ที่ยังเหลือไม่ใช่ที่ยังเหลืออยู่เยอะที่ยังเหลือให้เห็น
ที่ยังเหลือให้เห็นที่ยังเป็นศิลปะพม่าวัดพม่าแล้วก็เป็นพระพม่ากันนี่มันเป็นอย่างนั้น
ศิลปะพม่าอยู่เยอะ จีวรสีแดง
ใช่ใช่
ครับ <laughs> ไม่โกนคิ้ว
ถือวัดปฏิบัติแบบพม่าจริงๆนะแต่วัดมหาวันจริงๆแล้วก็เป็นวัดล้านนาแล้วล่ะ
ครับ ครับ
นะผู้ที่สร้างจริงๆคือล้านนานะ
ครับ
คือล้านนาคนล้านนาหรือว่าคนเชียงใหม่นี่แหละ
คนล้านนา ครับ
ร่วมกันสร้าง แต่ทีนี้ <coughs> ก็ได้มีผู้มีฐานะที่เป็นชาวพม่าเนี่ย ได้เข้ามาสร้างหอไตรเอาไว้
อันนี้
หอไตร
เห็นจัง
<coughs> ใช่ใช่
อันนี้หอไต
หอไตรสร้างหอไตรเอาไว้ <coughs> ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว
ครับ
ปีพ.ศ. 2300 กว่าๆนี่แหละนะ
ครับ
แล้วพอมาอีกท่านหนึ่ง <coughs> ก็มีท่าน คหบดีที่เป็นชาวพม่า ที่เข้ามาทำมาหากินในเชียงใหม่ยุคนั้นเขามากับบริษัท อะไรล่ะ <coughs> บริษัทของอินเดียเนี่ยไอของอังกฤษเนี่ยนะ
เอเชียติกอะไรเลย
<coughs> อะไรนะ ของมันจะมีอีสต์อินเดียกับอะไรสมัยนั้นนะ
อีสอินเดียครับ ครับ
ก็เข้ามา <coughs> ลงทุนในเชียงใหม่
ครับ
พม่าท่านนี้ก็เลยอยู่ในเป็นของงานบริษัทนั้นด้วย
ครับ
ก็เลยเข้ามาสร้างวิหารเข้าไว้นะ
ครับ
ซึ่งวิหาร <coughs> หลังที่เราได้ทำการถ่าย
หลังโน้นนะครับมีพระองค์ใหญ่มีพระพม่าอยู่
ใช่
ครับ
เป็นทรงพม่าทั้งหลังเลยอันนั้นนะ
ครับเป็นทรงพม่าทั้งหลังเลย
เป็นทรงพม่าทั้งหลังศิลปะพม่าแล้วก็แม้กระทั่งพระประธานในวิหารก็เป็นพระพม่า
องค์
ซึ่งองค์ค่อนข้างใหญ่นะ องค์ค่อนข้างใหญ่เลย
ตัวอาจารย์คมเนี่ยนอนบนฝ่ามือได้เลย
ใช่ใช่สมัยที่มาบูรณะนะ
ครับ
พอเหนื่อยพอหยุดกินข้าวกลางวันเนี่ย นอนกลางวันเนี่ยนอนบนมือพระเนี่ย พระท่านก็เป็น
ได้สบาย
ปางมารวิชัยเนี่ยปางมารวิชัย
อาจารย์เจดีย์ด้านหลังเราเป็นเจดีย์อะไร
เจดีย์นี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นทรงพม่านะ
ครับทรงพม่า
จริงๆแล้วทรงพม่าทรงพม่าทรงมอญ
ตอนอาจารย์ที่มาบูรณะตอนนั้นเป็นไง
เจดีย์นี้มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้ชำรุดอะไรนะยังสมบูรณ์อยู่
ครับ
อันนี้ก็ยังอยู่สภาพเดิมนะ ถ้าดูแล้วยังอยู่สภาพเดิมนะ
ฉัตรอาจจะมีการบูรณะเพิ่มเติม
ใช่ใช่ฉัตรนี่มีการบูรณะ
ครับผม
ซึ่งสมัยนั้นฉัตรเล็กยังไม่มี
อาจารย์ ลวดลายปั้นนี้เป็นพม่าหมด
เป็นพม่าหมดฮะ
ครับ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ซุ้มประตูทางเข้าวัดเป็นพม่า นะ วัดเนี้ย
ครับ
ซุ้มประตูถ้าเป็นซุ้มของทางล้านนามันจะเป็นซุ้มโขงเห็นไหม เป็นซุ้มโขงซุ้มประตูโขงเลยมันจะแบบ
คือถ้าเรามาวัดทางเชียงใหม่เนี่ยนะครับซุ้มประตูอลังการมาก
คนละแบบกัน ใช่เขาจะอลังการ แต่ถ้าพม่าเขาจะเน้นแบบเนี้ยลายเขาเรียกลายดอกปนใบเห็นไหมลายดอกปนใบ
เราว่าซุ้มประตูภาคกลางสวยแล้ว มาเหนือนี่สวยแบบว่าอลังการไม่แพ้กัน
ผมว่าละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า
นะ เรียกว่าทัศนียภาพหรือว่า <coughs> ความงามเชิงศิลปะความอ่อนช้อยเนี่ย
ครับ
ผมว่าของล้านนาสวยกว่าของเรา
ครับ
นะ เพราะว่าของศิลปะไทยเราเนี่ยมันเป็นผสมผสานระหว่างเราเอาของขอมมา
ครับ
เราลวดลายของขอมกับอินเดียมาผสมกัน
พระพม่าจะปากแดงนะครับ ทาชาติสีแดง ส่วนใหญ่ทั้งทุกที่นะครับไม่ใช่หลวงพ่อปากแดงอย่างที่เราคิด
คือไม่ใช่เฉพาะพระพม่าครับ
พระไทยเหมือนกัน
พระทางล้านนาเนี่ย
พระทารานาปากแดงหมดทุกวัด
ล้านนาจะปากแดงแทบทั้งหมด
ครับ
แล้วเม็ดพระศกจะทาสีดำเหมือนดังเป็นเส้นผมจริงเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ อาจารย์คนแก่ๆคนนั้นเป็นใครต้องเป็นเทพหรือเป็นอะไรสันนิษฐาน
อันนี้เราก็ไม่ทราบนะเรื่องของศิลปะพม่าเขาเนี่ยว่าเขาคืออะไรกันนะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นบุคคลสำคัญหรือว่าเป็นเทพเทวดาชั้นสูงของเขาละ
ครับ ก็ถ้าใครมีความรู้เพิ่มเติมมานี่ก็เขียนไว้
จะมีอาจจะมีแทบทุกซุ้มนะ
ในเจ้า จะมีแต่แทบทุกซุ้มอาจารย์ในนี้คิดสันนิษฐานว่าบรรจุพระไหม
ก็คาดว่าน่าจะมีนะเรื่องการบรรจุพระเครื่องพระบูชาอะไรเนี่ย แต่ที่เน้นๆโดยส่วนมากจะบรรจุ จะมีการประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุกัน นะ เพราะว่าทางล้านนาจะเน้นเรื่องพระบรมสารีริกธาตุนะ
ของพม่าคือนิยมเอาพระสร้างพระบรรจุกุไหม
มีครับมีแต่ว่าไม่มาก เหมือนของคนไทยนะ
ครับ
ในแนวความเชื่ออาจจะต่างกันนะเรื่องอานิสงส์การสร้างพระสร้างอะไรเนี่ย ฉะนั้นพระกรุพม่าจึงมีไม่มาก
ครับ
มีแต่ว่าไม่มากฮะ
ครับ
เรื่องนั้น
ก็ อาจารย์ครับวัดนี้อาจารย์มาทำอะไรไว้ที่วัดนี้ถึงพามาทำอัดรายการวันนี้
โอ้ก็ <coughs> ตั้งแต่38ปีก่อนโน้นนะได้มาทำการบูรณะวิหารหลวง
ครับ ครับ
นะซึ่งเป็นวิหารทรงพม่านะทรงพม่า
ครับ
ซึ่งตอนที่มานะก็คือวิหารหลังนี้ชำรุดทรุดโทรมอย่างมากแล้ว
ครับ
เรามาเห็นนี่ก็รู้สึกมาอเนจอนาถนะ
ทำไม
มันเหมือนเป็นซาก
อ้าว
ซึ่งในส่วนอื่นของวัดเนี่ยก็คือสร้างขึ้นมาใหม่บ้างบูรณะบ้างอะไรสมบูรณ์ทุกจุด
ครับ
แต่มีวิหารทรงพม่าหลังเดียวเท่านั้นที่ปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรมแบบไม่เหลียวแลเลย
นี่เป็นคติอคติของคนที่นี่นะครับไม่ผิดนะครับเพราะว่าตอนนั้นเขา
ไม่มีการเหลียวแล
ความจงเกลียดจงชัง
ใช่
ยังมีอยู่
ก็คือหลังคานี่ก็ ชำรุดไปเป็นส่วนมากแล้ว
ครับ
นะ แล้วก็ฝนตกนี่ก็คือ <coughs> น้ำเจิ่งนองภายในวิหาร
ครับ
พระเดชพระคุณเจ้าวาดในยุคนั้นสมัยนั้น ท่านพระครูมนุนธรรมพรหรือว่าหลวงพ่ออินคำเนี่ยท่านก็เลยเอาสังกะสีขึ้นไปมุงตรงเฉพาะพระประธานไว้
ครับ ครับ
นะไปมุงเฉพาะพระประธานนะ
ตัวองค์พระประธานชำรุดไหม
ในส่วนอื่นก็ มีส่วนชำรุดครับเป็นบางส่วน
ครับ
แต่โดยส่วนมากยังสมบูรณ์
ครับ
นะผ่านไป200 ปีก็ยังสมบูรณ์อยู่
ครับ
แต่ว่า ถ้าเป็นส่วนอื่นนี่ก็ถ้าฝนตกนี่ก็น้ำท่วมในวิหารนี่น้ำท่วมเลยนะ
ครับ
แล้วก็สงสัยเอ๊ะทำไมคือไม่บูรณะก็เลยมาถามหลวงพ่อนะมาถามหลวงพ่อเจ้าวาดสมัยนั้นท่านก็บอกว่า ในตอนนั้นสมัยนั้นนะก็คนเชียงใหม่เนี่ย เขายัง มีการรังเกียจพม่าอยู่
ครับ
นะ ยังมีความมาคาดแค้นนึกแค้นเคืองหรือว่าโกรธเกลียดพม่าที่ว่าเข้ามายึดเชียงใหม่อยู่ยาวนาน
ครับ
แล้วก็เข้ามาข่มเหงกันบ่อยๆ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้พอเป็นของพม่ามาสร้างไว้ทำไว้เขาไม่สนใจแล้วเขาปล่อยให้พัง
เขาปล่อยให้พัง
เขาปล่อยให้พังไปงั้น
แต่จริงๆแล้วมันเป็นศิลปะอันทรงคุณค่าที่เราไม่ต้องแค่เรารักษาไว้ก็
ใช่แค่เรารักษาและโดยเฉพาะ ตามหลักแล้วนะเราจะไปเอาความไม่ชอบส่วนตัวมาปนกับศาสนามันไม่ได้
ครับ
มันคนละเรื่องนะ
ครับ
คนสร้างเขาก็ตายไปตั้งนานแล้ว
ครับ
นะ
ต้องขอบคุณเขานะครับที่เขาสร้างไว้
เขาตายไปตั้งนานแล้ว ใช่
<laughs>
แล้วสร้างไว้เขาก็สร้างพุทธรูป
ครับ
ก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ
นะเขาไม่ได้สร้างบุคคลสำคัญของพม่าไว้เสมอไหร่
ครับ
เขาสร้างพุทธรูปเพียงแต่ว่าเป็นศิลปะของพม่าไว้แค่นั้นเองนี่คนไทยมันเสียอย่างเนี้ยนะคนไทยเรามันเสียตรงเนี้ยมันไม่แยกแยะว่าอะไรคืออะไร
เออ ครับ ครับ
นะไม่แยกแยะ พอไม่ชอบ เจ้าของหมากูก็พาเกลียดหมาไปด้วยมันเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
อันนี้คือนิสัยคนไทยเป็นไง ไม่ถูกกับพ่อแม่มันก็เกลียดลูกหลานมันไปทั้งหมด
ครับ
เนี่ย คือไม่รู้จักแยกแยะนะคนไทยจะเป็นอย่างนี้ส่วนมาก
ครับ ครับ
บางทีไม่ถูกกับคนคนเดียวละนะผ่านทั้งพี่ทั้งน้องไปทั้งหมดทั้งตระกูล มันกลายเป็นอย่างนี้นะ
นี่นิสัยดั้งเดิมของคนไทยที่สืบมาเกือบถึงปัจจุบัน
ใช่
นี้ยังมีอยู่
ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้แหละนะ
คือนี่ถ้าเขาไม่สร้างไว้นะครับคนนั้นไม่ได้สร้างไว้เนี่ย
ฮะ
มันจะมีไหม
ใช่
มันจะมีความมันมีศิลปะอย่างนี้ให้เราได้ไปเที่ยวชมโดยไม่ต้องไปประเทศเขาได้ไหม
ทีนี้ก็ มันก็เป็นแค่เรื่องเล่านะ
ครับ
บางคนเขาก็เล่าให้ฟังว่า ผู้ที่มาสร้างวิหารหลังเนี้ย พอเขาสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยศพเขานะบรรจุไว้ใต้ฐานพระนั้น
อ่า
แต่จริงไม่จริงไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้มีการเปิดเข้าไปดู
ครับ <laughs> ครับ
เป็นอย่างนั้น
ครับ อ๋อ คนเขาไม่บูนะเพราะว่าเข้าใจว่า
ก็อาจจะเป็นได้นะ
อาจจะเป็นได้
อาจ จะรังเกียจตรงนั้นก็ได้เป็นอย่างนั้น
แต่จริงๆแล้วคติความเชื่อเอากระดูกคนใส่ใต้ฐานพระมีไหมเยอะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยจ้ะ
โบราณไม่มีนะไม่มีใครเอาใส่ไว้หรอก
แม้กระทั่งพระเกจิเขายังไม่ใส่เลยเขาจะ
ไม่ใส่
อย่างกับเนี่ยอันนู้นนะครับ โกศบรรจุอัฐิทางล้านนาเรียกอะไรผมไม่รู้นะหลวงพ่ออิน คือเขาไม่ปนแน่นอน
หลวงพ่ออินคำเนี่ยในกุฏิท่านนะเนี่ย
อันเนี้ยนะ
อันนี้บูรณะแล้วนะสมัยก่อนมันเล็กกว่านี้นะ
ครับ
<coughs> สมัยก่อนมันอยู่แค่นั้นระเบียงนี้ยังไม่มีออกมานะ
ครับ
เวลามานั่งคุยกับท่านน่ะ ตรงหน้ากุฏิท่านเนี่ยมันจะกว้างออกมาประมาณ1.20 เมตรเองที่นั่งคุยอ่ะ
ครับ
นั่งได้ไม่เกิน3 คน เต็มแล้ว
ครับ
ท่านจะอยู่ของท่านตรงนี้แหละประจำตรงนี้แหละ
อาจารย์ตรงนี้ต่ำกว่านี้ไหม ตรงที่เรานั่งเนี่ย
ต่ำกว่านี้หน่อยต่ำกว่านี้หน่อย
ต่ำกว่านี้หน่อยนี่มีการถมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
มีการถมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างนั้น
ครับ
<coughs> ก็มีการปรับแต่งภูมิทัศน์แล้วก็โอ้โหมีการก่อสร้างขึ้นเต็มหมดแล้ว
ครับ
สมัยก่อนไม่ใช่อย่างนี้
ครับ
เนี่ยตรงนี้สมัยก่อนมันเป็นห้องน้ำเป็นส้วม
ครับ
ตรงนี้คือส้วมเลยนะ แล้วตรงนี้มันจะมีบ่อโพรงบ่อบาดาลสำหรับมาอาบน้ำกันตรงนี้
ครับ
นะคือสมัยนั้นยังไม่ได้อาบน้ำห้องน้ำ
ครับ
ตักขึ้นมาแล้วก็อาบกันเลย
อัพเลย อาจารย์รู้สึกยังไงเห็นวัดศิลปะต่างๆอยู่ในเมืองไทยในมุมมองของอาจารย์อาจารย์รู้สึกดีไหมหรือรู้สึก
ผมเองนะผมรู้สึกดีนะ รู้สึกดีนะ เพราะอะไร มันทำให้เรารู้ว่าพุทธศาสนาเนี่ย เผยแผ่ไปสู่แผ่นดินใดก็ตามนะ <coughs> ก็จะมีการสร้างหรือว่าการสร้างวัดวารามเพื่อเป็นอนุสรณ์ทางพุทธศาสนาเอาไว้นะ
ครับ
ตามศิลปะของแต่ละชาติพันธุ์ นั่นแหละมันทำให้เกิดว่าถ้าเราจะดูเชิงงานศิลปะเนี่ย มันมีคุณค่าอย่างยิ่ง
ครับ
เอาศิลปะของหลายๆชาติมารวมไว้บนแผ่นดินเดียว
ครับ
นะ
เจ๋งเลย
โอ้โหมันทรงคุณค่ามากๆ
<laughs> ส่ง ครับ
คือเราอย่าไปอคติในเรื่องส่วนตัว
ครับ
นะที่ผ่านมาเราอย่าไปคิดแต่ว่าเขามาทำเราเขามารังแกเราอะไรเราแล้วไอ้ที่เราไปทำเขาไว้เยอะแยะทำไมไม่คิด
เรา เขาบันทึกไว้นะครับ <laughs> ไปฝั่งพม่า
สมัยก่อนนะ
ไปคำพม่าไปเขมรไปลาวนี่เขา
อดีตตั้งแต่สมัยอยุธยามาอะไรมาเราไปลุกลานชนเผ่าอื่นตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ
ทำไมเราไม่คิดบ้าง
ครับ
แต่พอเขามาทำเรานี่โอ้โหจำกันดีจังสั่งชั่วลูกชั่วหลานเลย
<laughs>
ตรงเนี้ยมันเป็นอุปนิสัยที่เสียมากๆของคนไทยเรานะมันเป็นอย่างนั้น
ครับ ก็อาจารย์ครับงานบุญของอาจารย์นี้เร็วๆนี้มีอะไร
ถ้าเร็วๆนี้ก็ภายในปลายเดือนนี้เลยนะ
นับไปจากนี้ก็ หุย
วันที่29นี่เอง
อีก 26 วันเอง27
นะ
วัน
วันที่ 29 พฤศจิกายนนะ
เดี๋ยวจะไปทำ รายการสด ครับ
ก็จะได้มีการสร้าง <coughs> พุทธเจดีย์รวมมหาเจดีย์ที่ สถานธรรมพรหมรังสีหรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมพรหมรังสี
ครับ
ตำบลหนองปลืออำเภอหนองปลือจังหวัดกาญจนบุรี โดยเจดีย์นี้มีฐานกว้าง8เมตรมีความสูง10เมตรแต่ว่าสร้างเสร็จภายใน24ชั่วโมงคือ1ทิวาหรือ1ราตรีเท่านั้นนะ
หนึ่งทิวาหนึ่งราตรี
หนึ่งละทิวา1ราตรีกลางวันเรา12ชั่วโมงกลางคืนอีก12ชั่วโมงเป็น24ชั่วโมงทำเสร็จเลย
ครับ ครับ
โดยมีท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดป่าสว่างบุญแห่งจังหวัดสระบุรี ท่านเป็นองค์ประธานอนุเคราะห์มาเป็นผู้นำสร้างให้
ครับ
นะท่านก็จะพาคณะศิษย์ของท่านมาช่วยสร้างให้ทีนี้เราก็ร่วมกันแต่ว่าข้อสำคัญคือเราจะต้องสร้างทำรากฐานไว้รอ
ครับ ครับ
คานสำคัญที่สุด
ครับ
คานที่จะรองรับองค์เจดีย์
ครับ
เราจะต้องทำคานเทคานเอาไว้รองรับซึ่ง
ครับ
ส่วนที่จะต้องทำคานหรือเทคานนี่ก็ <coughs> มันก็ น่าจะไม่ ตกแสนเหมือนกัน
ครับ
ใช้เหล็ก4หุ่นป้องอ้อยประมาณ100เส้นนะปูนก็ประมาณ100ถุง
ครับ
นะที่จะต้องใช้นะนอกนั้นก็คืออิฐหินปูนทรายที่จะต้องมาผสมเท
ครับ
แล้วก็อาจจะมีค่าแรงช่างบ้างอะไรบ้างนะก็น่าจะประมาณ 100,000 บาทโดยประมาณ
ครับ
นะ แล้วใช้อิฐทั้งหมดเนี่ย 40,000 ก้อน
ครับ
นะอิฐก้อนใหญ่หน่อยนะ
ครับ
ประมาณ 40,000 ก้อน <coughs> ก็ให้ <coughs> ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เป็นองค์แรกที่จะสร้าง
คือสร้างพระทันใจนี่ใครก็เห็นกัน
คือพระนี่สร้างมาหลายองค์แล้วแต่เจดีย์เนี่ยเป็นองค์แรก
ผมก็ไม่เห็น คือ เจดีย์ทันใจ คือพระทันใจสร้างเพชรในวันเดียวก็คือ
เพราะ
วันหนึ่งก็คือ12ชั่วโมงพระทันใจส่วนใหญ่นะแต่นี่เจดีย์ทันใจเขาต้องหนึ่งที่วาก็หนึ่งราตรี
ใช่ใช่ ใช่หนึ่งทิวาหนึ่งราตรีหนึ่งวันเต็ม24
หนึ่งวันเต็ม
ชั่วโมง
ๆพระทันใจส่วนใหญ่เขาจะสร้างประมาณไม่เกิน12ชั่วโมง
ไม่เกิน12 ชั่วโมงแต่ถ้าหากว่าปั้นสดก็คือ24 ชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
ถ้าหากว่าเทพิมพ์เนี่ยก็คือแน่นอน เช้าจรดเย็นเสร็จแล้ว
ครับ
แต่ถ้าหากว่าปั้นสดคือเอาอิฐมาก่อกันแล้วก็ฉาบปูนกันเลยทำกันเลยเนี่ย24 ชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
ใช้24 ชั่วโมง
ของอาจารย์ปั้นสดเคยทำไหม
นะ ยังไม่ได้ปั้นสดครับผมมีแต่เท
ปั้นสดนี้
ปั้นสดนี่จะมีคณะช่างอยู่ที่นี่แหละที่เชียงใหม่นี่แหละ
ครับ
นะ
ครับ
ก็ไปปั้นให้ องค์ที่อยู่สำนักสงฆ์พรหมรังสีองค์นั้นองค์นั้นปั้นสดครับ
ครับ 24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงเหมือนกัน
ผมยังไม่เคยไปสำนักสงฆ์ พรหมรังสีเนี่ยธรรมรังสีหรือพรหมรังสี
พรหมรังสี
พรหมรังสี ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ